สวัสดีค่ะ สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายกิติเชษฐ์อินทองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกิติยาพรพิมพิศอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงคณิตาคำพรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านว่านค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านว่านตำบลบุแกงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่งค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปชมห้องเรียนแห่งความสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และห้องเรียนรู้นอกสถานที่ซึ่งเป็นห้องเรียนของพวกเราเองค่ะ
ห้องเรียนแห่งความสุข
แรงบันดาลใจห้องเรียนแห่งความสุข Let's go swimming วันนี้กระผมขอแนะนำการสร้างความสุขด้วยการว่ายน้ำ การว่ายน้ำจะทำให้อารมณ์ดีขึ้น เนื่องจากเวลาที่กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ได้ทำงานอย่างเต็มที่ จึงส่งผลให้รู้สึกผ่อนคลายนอนหลับได้ง่าย รู้อย่างนี้แล้ว ลองเพิ่มการว่ายน้ำเข้าไปอีกหนึ่งตัวเลือก ในการออกกำลังกายของทุกคนดูสิครับ
แรงบันดาลใจในการทำคลิป ห้องเรียนแห่งความสุข Let's go swimming การว่ายน้ำอย่างมีความสุข ต้องปลอดภัยด้วยค่ะ ทั้งสถานที่ตั้ง ความสะอาด เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย การป้องกันและควบคุม การเกิดเหตุภัยต่างๆ รวมไปถึงสร้างความมั่นใจในการทำกิจกรรมทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำในแม่น้ำ ในทะเล การตกปลาและสาเหตุจากการจมน้ำจะลดน้อยลงหากเราว่ายน้ำเป็นค่ะ
แรงบันดาลใจห้องเรียนแห่งความสุข Let's go swimming วันนี้ดิฉันจะมาแบ่งปันความรู้ที่ได้ สถานที่จริงว่ายน้ำจริง อยากแบ่งปัน ช่วงเวลาที่ดีให้ทุกคนด้วยค่ะ
พวกเรามาโรงเรียนถ้าห้องเรียนไม่น่าอยู่ ไม่น่าเรียน ไม่น่าสนใจทำให้ไม่อยากเรียนรู้
ห้องเรียนของเราแตกต่างออกไปมากมาย ไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ ห้องเรียนเราเป็นห้องเรียนที่ปลอดภัยและมีมุมต่างๆ
นี่คือมุมห้องสุดคูณค่ะ
นี่คือมุมอ่านหนังสือค่ะ
นี่คือโครงการของพวกเราค่ะ
สืบค้นสารสนเทศ เฮ้
ห้องเรียนแห่งความสุข Let's go swimming นี่คือการเข้ารับการเรียนว่ายน้ำจากสถานที่จริงครับ ณ สระว่ายน้ำเทพธานี หมู่บ้านเทพธานีเลขที่ สองร้อยเก้าสิบ หมู่ หก หมู่บ้านเทพธานี ถนนสุรินทร์ถึงศรีขอรภูมิ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์ สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีความพร้อมด้านการว่ายน้ำ อุปกรณ์ที่ครบวงจร สถานที่และผู้ฝึกสอนครับ ห้องเรียนที่มีทั้งกิจกรรมที่ทำให้พวกเรามี healthy สุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การว่ายน้ำเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก เพราะจะไม่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ ข้อกล้ามเนื้อ และข้อต่อต่างๆ ให้รู้สึกอบอุ่น มีการพัฒนา และสร้างความมั่นใจ มีความเหมาะสม ให้มีทักษะด้านต่างๆ เพิ่มมากขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายครับ Safety ความปลอดภัย สร้างความมั่นใจ การทำกิจกรรมทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำ และสาเหตุจากการจมน้ำจะลดน้อยลงครับ Fun ความสนุกสนานการว่ายน้ำ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน ทำให้พวกเรากล้าแสดงออก เปิดโลกทัศน์ที่กว้างไกลสำหรับพวกเราครับ Safe สดชื่น การว่ายน้ำสามารถลดความเครียดได้ นอนหลับสบาย ช่วยฝึกระเบียบวินัย และทักษะการเข้าสังคม จากการทำกิจกรรมเป็นกลุ่มเพื่อนๆ วัยเดียวกันในสระทำให้รู้จักการแบ่งปัน การอดทนรอคอย และไม่เป็นเด็กใจร้อนเอาแต่ใจ Lifelong ตลอดชีวิต การว่ายน้ำเป็นกิจกรรมที่สามารถทำได้ตลอดชีวิต และเป็นประโยชน์อย่างมาก
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ในการสอน สอง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สาม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทบทวนบทเรียนได้ สี่ เพื่อสร้างความยืดหยุ่นเรื่องเวลาเรียนและสถานที่เรียน ห้า เผยแพร่แนวทางการจัดการสอนแบบห้องเรียนแห่งความสุข การว่ายน้ำ Let's go swimming ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ฝึกทักษะการเคลื่อนไหวและการทรงตัว สอง เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเด็กนักเรียน สาม เสริมสร้างสติปัญญาและสมาธิ เนื่องจากการเป็นกิจกรรมที่ต้องตั้งใจและปฏิบัติตามคำสั่งครูผู้สอนในสระว่ายน้ำทำให้ได้รับการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา สี่ ช่วยฝึกระเบียบวินัยและทักษะการเข้าสังคม เนื่องจากได้รับการสอนเป็นกลุ่มในวัยวัยเดียวกัน
สรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านว่านได้รับการเรียนว่ายน้ำจากสถานที่จริง ถึงแม้ไม่มีสระว่ายน้ำตั้งอยู่ในโรงเรียน และสามารถเผยแพร่ให้กับโรงเรียนอื่นใช้เป็นแนวทางการสอนว่ายน้ำผ่านช่องทางออนไลน์ ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา สอดคล้องกับนโยบายของผู้บริหารที่มุ่งเน้นการเรียนแบบเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา และมีความสุข Let's go swimming หวังว่าทุกท่านจะชอบห้องเรียนแห่งความสุขของพวกเรานะคะกับผมเด็กชายกิติเชษฐ์อินทอง
ดิฉันเด็กหญิงคณิตาหงหวน ดิฉันเด็กหญิงกิติยาพรเป็นคิด
ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย